Katana ระเบิด เช็ค คริ เช็ค เพิ่ม damage เช็ค ตีติดพิษ เช็ค ติดไฟ เช็ค ดูดเลือด เช็ค แต้มโคตรสุดยอด Katana โอ้ย Reaper มันนี่เลยไม่ parry ปุ๊บหลบ ตีหนึ่งทีสองที ทีหนึ่งนี่ไงโคตรแรงเลยนี่
Excuse me, what the actual fuck?
สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map The Forge และในวันนี้ผมจะมาสอนทำดาบโคตร Katana นะครับ คือเป็น Katana ที่มี damage แทบจะทุกรูปแบบแล้วนะตอนนี้ ก็คือเรามีทั้งระเบิด พิษ ไฟ มีดูดเลือดแล้วก็มี buff damage อีกแต่อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะผมใส่ลูกตาไปน้อยหน่อย แล้วก็ถ้าหากว่าผม craft ได้ทาชิเนี่ย น่าจะ damage แรงกว่านี้อีก แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะ ในฐานะของ Katana ธรรมดา ส่วนชุดเกราะถ้าใครอยากได้ damage แรงๆเนี่ย ก็แนะนำให้ใส่ชุดเกราะที่ทำมาจาก Iron นะ ที่มันจะลดเลือดตัวเองแล้วก็เพิ่ม damage กายภาพให้ตัวเองอะ่ะ แล้วก็ rune ที่ผมใช้ใส่เกราะเนี่ยก็จะเป็น rune dash ระยะไกลนะเพราะว่าผมในตอนนี้เนี่ยสุ่มได้ Angel ไง แล้ว Angel เนี่ยมันก็มี passive ที่ทำให้ dash ไกลขึ้น 50%ผมก็บิวอะไรที่มันค่อนข้างไร้สาระ แต่ว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ จนทำให้ passive ของผมเนี่ยมัน dash ได้ไกลประมาณเนี้ย คือมันเดินทางสะดวกมากเลยก็สำหรับใครที่มีเผ่า Angel ก็สามารถลองทำบิวนี้ได้นะ สนุกดีเอาละกลับมาที่ Katana ดีกว่า Katana เนี่ยเอาจริง ๆ มันบิวได้หลายแบบมากเลยนะ แต่ว่าไอ้บิวตัวหลักที่ผมใช้เนี่ยเป็นบิวของ Demonite ที่จริงจะใช้เป็นแร่ Darklight ก็ได้สำหรับใครที่มีนะ แต่ว่าผมในตอนนั้นอ่ะยังไม่มีไง Darklight มีอยู่ 2 อัน ก็วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะ ก็คือจะเป็น Iron แล้วก็แร่แมกมาแล้วก็แร่ไฟ ซึ่งวิธีการ craft Katana เนี่ยเราต้องใช้แร่ทั้งหมด 12 ชิ้นนะ เพื่อที่เราจะทำให้ Katana ของเราเนี่ยมีโอกาส 72%ถ้าหากว่าคุณใช้ 9 ชิ้นอะไรเงี้ยก็จะได้เป็น Gauntlets แทน ก็คือไอ้ถุงมือที่คนเขานิยมใช้กันอ่ะอันนี้จริงๆผมสามารถ craft Katana ใหม่ได้เลยนะ ซึ่งมันจะทำให้ Katana ของผมเนี่ยมันโหดกว่าเดิม เพราะตัวคูณเยอะขึ้น เนื่องจากใส่ไอ้ Darklight แทน แต่ว่าผมในตอนนั้นอ่ะผมใส่เป็นไอ้นี่ไง Demonite คือมันได้หลายแบบอะนะ แล้วผมในตอนนั้นก็จะใส่เป็น Iron 2อันมั้ง แล้วก็ใส่ Demonite อีก 4 อัน เพื่อที่ผมจะได้เอาให้มันตัวคูณเนี่ยไปถึง 4.88 แต่ถ้าสำหรับใครที่งบน้อยเนี่ย ก็สามารถใช้เป็น Iron 3 ไฟ 3 แมกมา3 แล้วก็ไอ้แร่อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันติดคริ มันถือว่าเป็นแร่สีม่วงที่ดีมากเลยนะ มันทำให้อาวุธของเราเนี่ย ถ้าหากว่าส่วนผสมเกิน 30%จะทำให้เราได้ cri rate 20%ซึ่งมันโคตรดีเลยครับ ถ้ายัด rune cri rate สัก 30%อ่ะ แล้วก็ติด achievement cri rate อีกอ่ะ ก็คุณก็จะได้ cri rate ประมาณแบบประมาณ 70-80 เลยอะ แต่ถ้าใครชอบ damage สดๆ ผมก็แนะนำให้ใส่เป็น Iron Magma แร่ไฟแล้วก็ไอ้ Dark Light เนี่ยแหละหรือจะเป็น Demonite ก็ได้ แล้วแต่มันแล้วแต่งบเราอะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลอง craft ของก่อน แต่ว่าไม่มีของเนี่ย ก็สามารถมา craft ของได้ในวิกินะ ซึ่งเป็นวิกิที่เขาทำดีมากนะ คือเราก็ใส่แร่อะไรพวกนี้ไปอ่ะคือมันดีถึงขั้นแบบเขาคำนวณให้หมดเลยว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ สมมติผมใส่แมกมา3 Iron 3แร่ไฟ 3 พอเลื่อนลงมาข้างล่างเขาก็จะบอกนะว่าเวลาผสมแล้วเนี่ยโอกาสสูงสุดจะได้เท่าไหร่ แล้วก็จะได้อะไร damage attack speed อะไรก็บอกหมดเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเจอกับไอความสามารถของแร่เรา คือบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าไอแร่พวกนี้เนี่ย ถ้าความสามารถมันจะโหดสุดเนี่ย มันจะต้องมีส่วนผสมประมาณ 30%นะ ถ้าหากว่าส่วนผสมเกิน 30%เนี่ย มันจะไม่บวกเพิ่มนะ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 30%เอฟเฟกต์มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ พอผมมารู้จักเว็บนี้ผมก็ craft ของเป็นขึ้นนะ ใส่แร่ลูกตาสามอันแร่ cri rate สามอัน แมกมาสามอันไฟสามอันมันก็จะได้ดาบ Katana แม้ว่าไอ้ trait ของมันเนี่ยมันจะกลางๆหน่อย แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะเลย แถมได้ cri rate มาอีก แต่ก็อย่างว่าสูตรของผมมันเป็นไอ้นี่นะ แร่ Demonite 4 Iron 2 แมกมา3ไฟ 3 หรือคุณจะใส่ให้มันเท่ากันทุกอันก็ได้ มันได้หลายบิวอะเกมเนี้ย มันก็แล้วแต่นะว่าคุณชอบสายไหน ถ้าชอบสายระเบิดก็อาจจะใส่แร่แมกมาเยอะหน่อย ก็เอาไปปรับใช้ตามงบแล้วก็ตามความชอบของตัวเองแล้วกันพอเราได้ดาบมาแล้วเนี่ยเราก็อัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย ตีบวกให้ได้สักเวล6ก็พอแล้ว แต่ถ้าอยากได้แบบแรงๆเลยก็เวล7ไปเลย เพราะว่าถ้าดาบคุณเนี่ยเวล6แล้วคุณจะสามารถยัด rune ได้ 2 อัน ซึ่งปัญหาต่อมาก็จะอยู่ที่ rune เนี่ยแหละครับ rune ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น rune ดูดเลือดกับ rune พิษนะ ซึ่งไอ้ rune ดูดเลือดของผมเนี่ยก็จะมีดูดเลือด 10%แล้วก็ cri rate 14%ที่จริงผมก็อยากทำให้มันเป็น 15%นะ แต่ผมยังหาไม่เจอดิ ต่อไปก็ rune poison ที่มันเข้ามาใหม่นะ แล้วผมก็โชคดีมากที่ได้ cri rate มา 15%แล้วก็ไอตีติดพิษเนี่ยทำ damage 7%เป็นเวลา 5 วิ มีโอกาส 26%ที่จะตีติด คือเรามีติดไฟไม่พอ เรายังมีพิษอีก มีพิษแล้วก็ยังจะมีระเบิดอีก คือแบบตอนนี้มันจะกลายเป็นโคตร Katana ไปแล้วอะในเรื่องของ rune ที่ผมใช้เนี่ยแต่ละมันหายังไง เดี๋ยวผมมาสอนหานะ เราจะมาเริ่มจากไอ้ rune ดูดเลือดก่อนเลย ซึ่งเป็น rune ที่น่าจะได้ยากสุดแล้ว เพราะว่าคุณจะต้องไปสู้กับ Reaper เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถซ่อนเกาะได้ด้วยเหรอเนี่ย อ้าว อย่างนี้ก็สวยสิ นี่เราเจอ Reaper นะ วิธีการสู้กับ Reaper คุณอาจจะต้องเข้าใจการตีของมันหน่อยนะ ไอ้ Reaper เนี่ยมันจะตีอยู่3ฮิต แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหาตัวใหม่ก่อน เมื่อกี้มีคนเข้ามาด้วย มันจะมีการโจมตีอยู่ 2 รูปแบบก็คือตีเบากับชาร์จโจมตี ซึ่งไอ้ถ้าชาร์จโจมตีอ่ะก็แนะนำให้หลบดีกว่านะ ไม่ค่อยแนะนำให้ parry เท่าไหร่ เพราะมัน parry ค่อนข้างยาก แต่ถ้าใครอยากจะหลอกก็ลองก็ได้นะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเราเจอ Reaper แล้ว วิธีการสู้กับ Reaper ก็นี่เดินเข้าไป parry นี่คือท่าชาร์จโจมตีของเขา นี่ เฮ้ย โอ้โห มาจากไหนเนี่ยดีนะ parry ทัน เข้าไปเขาก็จะฟาดหนึ่งที เสย แล้วก็ฟาดลง สามฮิต ก็ประมาณนี้เลยวิธีการสู้กับ Reaper ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่จริงๆ Reaper ก็ยังเป็นตัวที่ตึงมืออยู่ เพราะว่ามัน parry เราได้นะ คือถ้าคุณโชคร้ายเนี่ย คุณจะโดนมัน parry แบบหลายรอบมาก ซึ่งผมโดนมัน parry 3รอบติดอะโคตรหัวร้อนเลยตอนนั้น คือเท่านั้นไม่พอนะ มัน parry เราแล้วเราติด stun เนี่ยนะประเด็น โคตรกวนตีนอะคือถ้ามัน parry เราไม่ได้คือมันจะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ แต่ที่ผมแบบกล้าๆกลัวๆที่จะสู้กับ Reaper เพราะมัน parry ใส่หน้าเราเนี่ยแหละ การจะฟาดดาบลงมัน parry อัดหน้าปุ๊บดาบกระแทกเข้าหน้าเลย ตอนสู้กับเขาเนี่ยแนะนำเลยนะ เวลา parry เขาเนี่ย เราอย่าพึ่งสวนนะ เพราะว่าเรามีโอกาสสูงมากที่จะโดน parry กลับ ถึงแม้ว่าตอนเขาหมด combo เขาก็ยัง parry ได้ก็ตามเถอะ แต่คือรอให้เขาหมด combo 3 hit ก่อนนะเราค่อยไปตีสวนเขา วิธีนั้นเนี่ยจะเป็นการสู้กับ Reaper ที่ปลอดภัยสุดละ อ่ะ Reaper มาละ parry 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 เอาฟันหนักเหรอฮะ นี่ไง เปิดช่องว่าง โอ้ย นี่ไง ได้ไหมเรียบร้อย rune ดูดเลือด นี่เลย rune ดูดเลือด แล้วรอบนี้เป็นดูดเลือดแล้วก็ Attack Speed ด้วย ก็โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะบิวสายตีเร็วอะ่ะ ต่อไปก็จะเป็น rune พิษนะ ซึ่งเราก็จะสามารถได้จากการฆ่าไอ้โครงกระดูกที่มันเป็นนักเวทอ่ะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่ เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วเนี่ย มันจะถอยเลยนะ คือมันถอยไม่พอ มันยังไล่เวทระหว่างที่มันถอยอีก ตำแหน่งที่เขาจะเกิดเนี่ยเขาก็จะเกิดอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้นะ บริเวณลาวาเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะเกิดชั้นข้างบนอ่ะ เนี่ยเข้ามาข้างในลึกนี่ ทางเข้ามันก็อยู่ข้างๆไอ้ทางเข้าลาวานะ เขาก็จะเกิดอยู่ประมาณตรงนี้แหละ นี่ แล้วก็สู้เขาไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาก็จะ drop มาแล้ว ผมมองว่าไอ้ rune ของตัวเนี้ยเป็น rune ที่น่าฟาร์มมากเลยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีแร่ระดับสูงอันไหนที่มัน craft เราได้ตีติดพิษอ่ะ คือ rune ระดับสูงของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตีติดไฟ ตีติดระเบิดใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นแร่ที่ตีติดพิษเนี่ย ผมก็รู้แต่ว่ามันมีแค่ขี้นะที่มันอยู่ในโลกหนึ่ง ซึ่งมันเป็นแร่ระดับต่ำ ถ้าเราจะเอาไป craft เนี่ย มันจะทำให้ตัวคูณอาวุธของเราเนี่ยมันจะอยู่ไม่ค่อยสูง ผมก็เลยคิดว่า rune ของไอ้ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ควรจะฟาร์มมาก เอาไปเสริมแกร่งให้อาวุธเราได้โคตรจะดี ครับตีติดหลายธาตุอ่ะ คือประมาณแบบอ๋อมอนกันไฟเหรออ้าวกูมีพิษ เอ้ามอนกันพิษเหรออ้าวกูมีไฟ หรือถ้ากันทั้งพิษทั้งไฟอ้าวกูมีระเบิด ในอนาคตผมว่าเขาน่าจะต้องเพิ่มไอ้นี่มาแน่เลย ตีติดน้ำแข็งอ่ะ เพราะว่าใน patch หน้าเขาก็ปล่อย sneak มาแล้วว่าจะมีโซนน้ำแข็งมาให้ ยังไงก็ต้องมีแน่ๆ rune ตีติดน้ำแข็ง ถ้าจะมาฟาร์มนักเวทจริงๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้นี่แหละ เพราะว่ามันจะเป็นโซนที่เขาเกิดบ่อยสุดละไอ้ข้างบนนี้ แถมมอนที่นี่มันก็ไม่ได้ตีแรงจนน่ารำคาญเหมือนไอ้ข้างล่างด้วย ผมสงสัยอยู่นะว่าผมสามารถ parry เวทมนต์ได้หรือเปล่า เอาจริงดิ กู parry เวทมนต์ได้จริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงมาดิ ยิงมา
เพลอ
เฮ้ย เฮ้ย parry ได้ What the fuck parry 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 ยี่ตัวละครไม่ยังสุดเลยอะแม่ง parry เวทมนต์ได้ด้วย แต่เราติดตันเนี่ยนะ อ่ะมอนมือเอา parry เอา parry เอาถอยเลยนี่ <laughs> ไอ้กู parry เวทมนต์ โอ้ยกู parry เวทมนต์ เอาวะเด้วะเด้เอ้ยที่พื้นเหรอเอ้ย parry ในอนาคตกูว่าต้องมี parry แบบพวกตัวธนู parry พวกตัวที่มันถือปืนอะไรงี้แน่เลย ถ้ามันทำได้อะคือไม่ได้จะว่านะแต่กูชมด้วยแม่งเทส ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน คือไอ้ดาบนี้เนี่ยมันใช้งานค่อนข้างดีมากนะ เพราะว่าไอ้ดาบนี้เนี่ยมันมีโบนัส damage หลายอย่างมากเลย คือไม่จำเป็นต้องมี perk Angel หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองใช้เผ่า Dark ดูนะ แล้วก็ไปลองฟันมอนดู คือเผ่า Dark เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่ม damage เลยนะ แถมยังทำให้วิ่งช้าแล้วก็เลือดเราบาง 20%อีก อ่ะลองฟันมา ปั๊บ ปั๊บ สามทีตาย อ่ะ สู้สาม หนึ่งสองสามสี่สี่ทีก็ตายเหมือนเดิม คือจะใช้เผ่าอะไรมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะ ขนาดใช้เผ่า Dark ก็อย่างว่ามันไม่ได้เน้น damage สด มันเน้น damage ธาตุอะ Reaper นี่ไง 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 เออเนี่ย สู้กับ Reaper ก็ไหวนะนี่5ที ใครที่อยากหาอาวุธที่มันไม่ต้องพึ่งเผ่ามาก ผมก็แนะนำเป็นไอ้ดาบ Katana นี้เลยนะ ถึงจะเป็นทาชิที่ damage แรงแต่ตีช้าหน่อย ผมว่ามันก็ยังโอเคนะ แต่ได้ Katana มามันก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะ ก็เลือกเอาแล้วกันระหว่างตีไวกับ damage แรงจะเอาอะไร damage แรงก็เอาทาชิ อยากตีไวก็เอา Katana แต่ถ้าได้อะไรมากูก็ใช้หมดอ่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับดาบ Katana อันนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับ